บวมจัง มันยังไม่แจ้งเตือนใช่ไหม อืม อ่า สวัสดี คน ทุกคนหนูอยากกลับไทยแล้ว <laughs> Good morning ค่ะ ตอนนี้คือหนูว่าเที่ยงแล้ว <laughs> อยากกลับมาเจอใครที่ไทยดิ <laughs> เฮ้ยแต่ละคน หนูอยากกลับไทยแล้วเฮ้ย หนูว่า คิดถึงลักกี้ โอ้คนลักกี้เข้าโรงพยาบาลเอ๊ เหมือนมันแก่แล้วมั้งกระดูกคอมันมีปัญหา เพราะว่ามันแบบเดินไม่ได้เลยกินข้าวเนี่ย แปลกๆก็เลยพาไปหาหมอหมอเลยสแกน ก็เลยเจอว่าแบบมัน แก่นะครับ <laughs> เราก็ต้อง ผ่าตัด ผ่าตัดไปแล้วนะวันเมื่อวาน เฮ้ยอังเปาตัวไกลค่ะ新年快乐 <laughs> โอ้ยอะไรติดผม โอ้ย นานี้ โอเค คือหนูอะ ยังไม่ได้อั่งเปาเลยสักใบ หนูอยากกลับไปเอาอั่งเปา <laughs> หนทางมีเงิน มันแบบหนูยังไม่ได้เลยสักใบแบบจริงๆ นี่เนี่ยหนูรอกลับไปเอาอยู่เนี่ย อดแล้วไม่อดหรอก หนูต้องได้10ใบไม่มากกว่านั้น <laughs> คือหนูอยากกินส้มตำอ่ะ เอ้ยขอบคุณสำหรับอั่งเปาค่ะ <laughs> ไม่ใช่ส้มตำดิ อยากกิน แกงส้ม แกงเหลือง คือแบบ ญี่ปุ่นมันไม่มีอ่ะ เสียใจอ่ะ <laughs> อยากกินแกงเหลือง คือหนูไม่ชอบ อะไรวะ ไม่ชอบกินส้มตำแล้วเพราะว่า มันทำลิ้นหนูแรงมาก ขอบคุณสำหรับอั่งเปาค่ะ <laughs> เฮ้ยหนูจำพี่ได้ หายไปนานเลย เฮ้ยพี่ให้อั่งเปาหนูเป็นอีโมจิเหรอ <laughs> กลับไทยไปเลยเนี่ยใกล้กลับไทยแล้วหนูแบบ เหมือนกับมาก <laughs> นี่ทุกคนหนูจะอวดว่าหนูซื้ออะไร คือแบบหนูอะ อยากวิ่งใช่ไหมหนูก็เลยไปวิ่งรอบๆโรงแรมแล้ว หนูก็ไปเจอดองกี้ <laughs> ที่แบบ manager หนูเขาพาไปตั้งแต่แรกแล้วแล้วหนูก็คือหนูจำได้หนูก็เลยเดินไปเองเลยคือมันไกลอยู่นะ แล้วคือแบบมาที่นี่แล้วเสื้อผ้าหมดงงไหมก็คือแบบใส่ไปหมดแล้วตัวนี้คือหนูอะ เป็นการ styling ของแม่หนู <laughs> ตาดา นี่เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนนี่มันเป็นแบบ เยลลี่กระดาษอะก็คือกินพร้อมแบบเอ้ยเยลลี่พลาสติกมันกินพร้อมแบบกระดาษด้านในได้เลย สวัสดีครับ ทุกคนคะมันเหมือนมันเพิ่งมีประกาศงาน Japan Expo ไปใช่ไหมคือหนูยังคิดอยู่ว่าเฮ้ย เราต้องหัวฟ้าขึ้น stage เหรอวะ ตายละ <laughs> คือหนูลืมตัวไปว่า หนูว่าหัวสีฟ้าอยู่ งงไหม หนูก็เลยแบบตกใจว่าเออว่ะเราต้องหัวสีฟ้าขึ้น stage สวยแล้ว ขัดมูดมากเลยอ่ะ <laughs> อันนี้อร่อยมากหนูเรียกว่าขนมพระพุทธเจ้า นี่ หนูซื้อไปฝากเพื่อนเพราะว่าไปเราแวะไปฮอกไกโดมา มีพี่คนหนึ่งเขาถามหนูว่าเฟรมญี่ปุ่นมีขนมอะไรอร่อยบ้าง <laughs> แล้วหนูก็เลยเงียบไปสักพักนึง แล้วเขาก็เลยพูดว่าเออเราก็ไม่น่ากินอยู่แล้วอะเนาะ <laughs> คือหนูอยู่ในช่วงแบบไม่กินเนี่ยแล้ว <laughs> ก็มาถามหนูก็เลยแบบ เออ ตอบไม่ถูก ม่วงไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ม่วงค่ะ มันสีน้ำเงินนี่ แต่ว่านี่เขาเติมม่วงมาเพราะว่า hairpiece มันสีม่วง เขาก็เลยแอบเติมม่วงมานิดนึง Thank you นะคะ หนูยังคิดอยู่เลยว่า คือหนูไม่รู้ว่าชุดที่จะใส่ขึ้นแสดงเป็นสีอะไร แต่หนูก็ขอให้มันเป็นสีที่แบบว่า ไม่ใช่สีชมพู ละกัน เพราะไม่งั้นหนูก็คงต้องอัพโทนผิวตัวเองสุดๆไปเลย <laughs> หนู หรือไม่ก็ ไม่เอา ไม่อยากใส่สีเขียว หนูไม่อยากใส่สีเขียว ไม่ชอบ ไม่ชอบ เขียวกับฟ้ามันไปได้ไหม คือถ้าฟ้ามันควรเป็นแบบ สีดำงี้หรอ ทุกคนค่ะอันนี้ตลกมาก หนูจับหน้าผาก หนูเจ็บ หนูหัวกระแทกค่ะ คือหนูก้มไปหยิบของแล้วหัวหนูไปกระแทกโต๊ะแบบสั่นโต๊ะปักแบบโอ๊ะ เจ็บมากอะ ทุกคนอย่าด่าหนู หนูเจ็บ หนูโดนพี่ด่าแล้วค่ะว่า <laughs> สีน้ำเงินสวยมากคิดถึงเพลงทำภาษามือเลยค่ะว้าย คิดถึง โตเป็นไรไหมโอ้แต่ละคน เนี่ยแบบ ฟิลเตอร์อันนี้มันดีเกินเดี๋ยวเอาออก มันจะเห็นมันโนโนคือมันหัวโนอยู่แล้วแต่มันจับมันเจ็บนะ เฮ้ย พี่สาวอินโดทักมา ตายละ What you guys wearing? ความแบบถามว่าใส่อะไรอยู่ คือวันนี้ไปสถานที่หนึ่งค่ะ แผนของวันนี้จะไปสถานที่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบ expensive นิดนึง <laughs> มันจะมีความเป็นแบบลักชูนิดนึง ลูกคุณหนูคุณใจ ชุดแม่ได้ใช้งานเลย แต่เดี๋ยว ถ้าเขาให้ถ่ายโพสต์ส่งให้เดี๋ยว หนูน่าจะอัพลงสตอรี่ได้ละ สงสารเนี่ยโต๊ะโหแต่ละคนรักกันมากเลย กัดหัวเลย แล้วหนูมีออกงานที่อินโดด้วยนะคะ ทุกคนมาหากันได้นะ แสดงงานเลยวะ สุราบายาปะ ใช่ หนูจะฝึกภาษาอินโดเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวหนู คือถ้าจะแบบแนะนำตัวต้องพูดว่าไงบ้างนะ Aku Fame คือตอนเนี้ยหนูจะผสมฟิลิปปินส์แหละ เรามาลองพูดภาษาอินโดดีกว่า Bahasa language อินโดนีเซีย เพราะว่าแบบญี่ปุ่นเราได้อยู่แล้วไงว่าแต่ 私フェムですไทจินですอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบพูดญี่ปุ่นเขาจะแบบちょっとちょっとอีเห็นป่ะ skill ตัวรอด <laughs> นี่หนูได้คำนี้มาคำใหม่ค่ะจิเก้าแบบไม่รู้ออกเสียงถูกไหม แต่ว่าจะช่วงนี้ได้ยินบ่อยมากแบบว่าทริปที่แล้วยังไม่ค่อยได้ยินบทนี้เลยก็คือแบบจิเก้าแบบ มันต่างกันมันแปลว่าต่างกันอะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน แบบว่าหนูได้ยิน member ได้ยินทีมงานแล้วหนูก็ได้ยินคนญี่ปุ่นพูดจิเก้าจิเก้าจิเก้าแบบ คนละอย่างกันเหรออะไรเยอะมาก ไหน เราจะต้องแนะนำตัว ถ้าแนะนำตัวมันง่ายแหละ เราควรเป็นประโยคไงดีอะถ้าจะพูด ถ้าเราจะพูดว่า ฉันเป็นคนไทยที่สวยมากเอ้ย มันจะธรรมดาไปไหม ฉันเป็นคนไทยที่ เด็กที่สุดอะ <laughs> เพราะว่าเราเป็นมักเน่เราต้องอวยยศตัวเองว่าเราแบบ เราตาเล็กเรา ความแบบเด็กๆ <laughs> มา
Saya orang Thailand yang termuda. Saya orang Thailand yang termuda.
Saya orang Thailand. Saya orang Thailand ya หรอ
Saya orang Thailand yang termuda.
Yang termuda. Yang termuda. Saya orang Thailand yang termuda. ให้ เฮ้ย นั่นแหละค่ะหนูเป็นคนไทยที่เด็กที่สุดตอนนี้ ทำไมวันนี้ตามันเล็กจังเลยอะตามันแคบจังเลย เป็นเพราะอย่างก็ คอนแทคเหรอ โอเค เหมือน พี่เขาเรียกอะ ทุกคนหนูงงมากว่า คือหนูอาจจะ present ตัวเองเยอะเกินไปในเรื่องของการที่บอกว่าหนูเป็นคนจีนเนี่ยคือจริงๆคือ หนูพูดจีนไม่ได้ด้วยซ้ำ <laughs> แล้วคอนรีบคิดว่าหนูมาพูดจีนได้เขาก็เลยยกภาษาจีนให้หนูพูดไปเลยหนูแบบ คุณพี่ก็ รักหนูเกินไป <laughs> 新年快乐ยังออกเสียงไม่ถูกเลย <laughs> แล้วตรุษจีนทำอะไรบ้างอะหนูจะไปเอาอั่งเปา กลับบ้าน <laughs> แล้วหนูมาญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยคือหนูเล่าให้แม่ฟังไปแล้ว คือหนูอะ หนูฝัน โอ้ thank you คือหนูฝัน แย่หน่อย แต่ทุกอย่างมันยังดี ก็คือหนูฝันว่า อาม่าหนูอะมาหาหนูแล้วก็พูดว่า บ๊ายบาย แล้วหนูแบบจะไปไหน หนูพูดว่าจะไปไหน แล้วอาม่าบอกว่าไปแล้ว แล้วหนูก็บอกว่าแล้วเราจะได้เจอกันปะ คือหนูคุยกับอาม่าแบบเป็น feel แบบเป็น feel เพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วอาม่าก็ไม่ตอบ หนูก็ถามแล้วเราจะได้เจอกันไหมม่า แล้วม่าก็ ไม่ตอบแล้วก็หายไปเลยแล้วหนูก็ ตื่นมาแบบ ฮะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> แล้วหนูก็เลยแบบคือหนูรู้ว่าทุกอย่างมันยังปกติอยู่เพราะว่าหนูอะฝันอะไรแบบนี้บ่อยมากแล้วแบบ พ่อบอกว่าดีแล้วที่ฝัน ที่แบบเป็นเรื่องไม่ดีแบบนี้เพราะว่ามันเชื่อว่าจากร้ายจะกลายเป็นดีอะไรเงี้ย ใช่หนูก็เลยแบบรู้ว่ามันไม่มีอะไรหรอกแล้วสุดท้ายหนูก็โทรไปหาแม่ว่า โอเคใช่เปล่า แล้วแม่ก็บอกโอเคโอ้เขาปกติอยู่อะไรเงี้ย ใช่หนูก็โทรไปหาเขาอะไรเงี้ย <laughs> วันตรุษจีนก็บอกว่า新年快乐อาม่าไปเกิดใหม่ เออจะใจเย็นค่ะยังค่ะยังค่ะอาม่ายังอยู่กับหนูค่ะ <laughs> อืม ใช่ Miss you Miss you too Let's meet again at Japan Expo. เออ ใช่ค่ะ อืม อืม เมื่อกี้หนูกำลังอ่านคอมเมนต์แล้วหนูแบบ เอองงอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวงั้น ไปแล้ว คุณฟิตติเยนตี้น่าจะมาเคาะประตูแหละ bye bye ไว้เจอกัน อาจจะแค่คิดถึง หนูก็คิดว่างั้นนะน่าจะแค่คิดถึง ใช่ อยากกลับไทยแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ หนูก็ใกล้ๆกับไทยแล้วแหละ <laughs> บ๊ายบาย Wish you happy moment in Japan ขอบคุณค่ะ ได้เลย หนู คือหนู happy แต่หนู คิดถึงไหน คิดถึงทุกคนด้วย มาเจอกันด้วยนะคะ โอเค ได้แล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะ <laughs>